กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของมนรักสาว พี อาร์ กันเพื่อนกล่าวกล่าวเงียบหายไปสองสามปี นึกว่าไปได้ดีโทษสีน้องมาขายตัวให้จะลองทำไมนะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะเธอชื่อว่าน้องเมย์กันเพื่อนเป็นสาว พี อาร์ หน้าคมนมโตกันเพื่อนเธอเองรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าทินกรกันเพื่อนเป็นลูกค้าเที่ยวไปเที่ยวมาตัวของทินกรอยากรับจบรับเจ็บอยากได้น้องเมย์เป็นแฟนก็เลยจีบกันเพื่อนจีบกันไปจีบกันมาตัวของน้องเมย์ก็ตกหลุมรักทินกรเช่นเดียวกันกันเพื่อนสองคนนี้ก็เลยคบค้าสมาคมกันแต่ทีนี้ตัวของน้องเมย์เขามีเสี่ยดูแลอยู่กันเพื่อนเสี่ยคนนี้ชื่อว่าเสี่ยชัยคอยให้เงินใช้ครั้งละหลายหมื่นหลายแสนกันเพื่อนตัวของน้องเมย์ไม่สามารถตัดขาดความสัมพันธ์นี้ได้กันเพื่อนถ้าหากอยากเลิกลากับเสี่ยชัยก็ต้องจ่ายเงินให้กับเสี่ยชัยไปเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นน้องเมย์มีการหยิบยืมเงินเสี่ยชัยมากันเพื่อนตัวของทินกรก็เลยจ่ายเงินให้เสี่ยชัยกันเพื่อนไถ่เธอคืนมาลักษณะเป็นแบบนั้นตัวของเสี่ยชัยรู้สึกไม่พอใจกันเพื่อนอุตส่าห์ส่งเสียมาเป็นแรมปีเสียเงินไปตั้งหลายแสนจู่ๆทินกรจะมาจ่ายเงินหลักพันหลักหมื่นเพื่อเอาตัวน้องเมย์ไปเสี่ยชัยก็เลยไม่พอใจกันเพื่อนเกิดศึกชิงนางเกิดศึกชิงจิ๋มกันตัวของเสี่ยชัยเขามีแบ็คดีกว่ากันเพื่อนมีลูกน้องมีสมุนกว่าเนื่องจากว่าเขาร่ำรวยตรงนี้เองเขาก็เลยส่งคนมาทำร้ายทินกรกันเพื่อนทินกรถูกกระทืบไปหลายชุดถูกเตะไปหลายช็อตกันเพื่อนตรงนี้เองสร้างความปวดร้าวให้กับทินกรตัวของทินกรอยู่ด้วยความหวาดระแวงอยู่ด้วยความหวาดกลัวกันเพื่อนโดนกระทืบครั้งแล้วครั้งเล่าเนื่องจากว่าตัวของเขาไปแย่งน้องเมมาตัวของทินกรอดรนทนไม่ไหวก็เลยมาจบที่สายไหมสามถุงร้อยเจ้าเก่าอยุธยาให้ไม่ใช่นะครับซื้อมาสามถุงแล้วแบ่งกันคนละถุงเออพูดไปเรื่อยนะครับตรงนี้เองตัวของทินกรก็เลยออกมาเรียกร้องสื่อออกมาเรียกร้องกับเพจสายไหมขอความเป็นธรรมให้กับเขาครั้งนี้กันเพื่อนเรื่องราวความอีลุงตุงนางมนรักพีอาร์ครั้งนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายใครจะได้น้องเมย์ไปจบแบบพีคๆกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวนี้ให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวของมนรักสาว พี อาร์ กันเลยครับผมจุดเริ่มต้นมันเป็นแบบนี้กันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าทินกรศรีนวลกันเพื่อนอายุ สี่สิบสอง ปีผมขอเรียกว่าทินกรก็แล้วกันเขาเองเป็นเจ้าของโรงกลึงกันเพื่อนอยู่แถวคลองหลวงประทุมธานีตัวของทินกรเขาเป็นโสดกันเพื่อนเขาก็เลยไปรู้จักกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องเมย์น้องเมย์เองเป็น พี อาร์ สาวสวยหน้าตาดีกันเพื่อนสองคนนี้รู้จักกันประมาณ สามสี่ ปีย้อนหลังกันเพื่อนตัวของทินกรเขาไปเล่นแอปหาคู่ก็เลยไปเจอน้องเมย์กันเพื่อนบางแหล่งข่าวบอกว่าไปซื้อ sideline มาก็เลยเจอน้องเมย์อันนี้ผมไม่แน่ใจและก็ไม่ใช่สาระสำคัญข้ามไปก่อนก็ได้กันเพื่อนหลังจากทินกรกับน้องเมย์รู้จักมักจีกันตรงนี้ก็มีการคบค้าสมาคมกันกันเพื่อนตัวของทินกรตบหลุมรักเข้าอย่างจังกันเพื่อนสาวสวยหน้าตาดีคนนี้นมสี่ร้อยซีซีมันเป็นสเต็กเขาเลยแฮะไม่ใช่นับสเปคเขาเลยเขาก็เลยอยากได้น้องเมย์มาครอบครองกันเพื่อนตัวของน้องเมย์ก็เลยเล่าความรันทดชีวิตอันหักเหของเขาให้ฟัง ว่าก่อนหน้านั้นเขามีเสี่ยเลี้ยงกันเพื่อนเสี่ยคนนี้ชื่อว่าสุรชัยผมขอเรียกว่าเสี่ยชัยก็แล้วกันอายุประมาณสี่สิบกว่าปีตัวของน้องเมย์อายุประมาณยี่สิบห้าปีกันเพื่อนสองคนนี้นั่นก็คือเสี่ยชัยกับน้องเมย์ก็คบหากันมาแรมปีเช่นเดียวกันกันเพื่อนตัวของเสี่ยชัยเป็นลูกค้ากันเพื่อนแล้วก็คอยจ่ายเงินให้น้องเมย์ครั้งละหมื่นครั้งละแสนให้น้องเมย์หยิบยืมตัวของน้องเมย์ก็เลยเหมือนการผูกปินโตกับเสี่ยชัยกันเพื่อนเสี่ยชัยหิวเมื่อไหร่ก็แวะมายิ่งกว่าเซเว่นอีเลฟเว่นเขาจะเรียกน้องเมย์ไปใช้บริการเวลาน้องเมย์ไปหยิบยืมเงินเสี่ยชัยมาครั้งละหมื่นครั้งละแสนก็จะเอาตัวไปตัดต้นกันเพื่อนอันนี้ไม่ได้บูลลี่เหยื่อหรือว่าบูลลี่ผู้หญิงแต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆข้อมูลนี้ถูกเปิดเผยมาโดยเสี่ยชัยกันเพื่อนเสี่ยชัยบอกว่าเวลาน้องเมย์เอาเงินเขาไปครั้งละหมื่นเวลามาหาเขาก็จะหักทีละหมื่นกันเพื่อนบางครั้งก็หมื่นห้าด้วยซ้ำไปกันเพื่อนหักจากเงินที่ยืมไปตรงนี้เองก็ทำกันมาโดยตลอดกันเพื่อนทีนี้ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้กันเพื่อนระยะหลังมาเสี่ยชัยไม่ค่อยให้เงินน้องเมย์กันเพื่อนเนื่องจากว่าน้องเมย์เอาเงินเขาไปเยอะแล้วกันเพื่อนแต่ตรงนี้เองเสี่ยชัยก็ยังเรียกใช้บริการอยู่ตลอดเวลาอยากจะยกล้ออยากจะยกขาตรงนี้เสี่ยชัยก็ควักมือมาหาบอกว่ามาหาพี่หน่อยเดี๋ยวพี่จัดหนักๆให้ตัวของน้องเมย์ก็ปฏิเสธไม่ได้กันเพื่อนเนื่องจากว่ายังเป็นหนี้เสี่ยชัยอยู่ตัวของน้องเมย์ก็ไปหาเสี่ยชัยแต่ไม่ได้ค่าตัวไม่ได้เงินมากันเพื่อนน้องเมย์เองเมื่อไม่มีเงินจากเสี่ยชัยตรงนี้เขาก็ออกรับงานกันเพื่อนออกไปหาขายก๋วยเตี๋ยวออกไปหาขายกล้วยแขกไงไม่ใช่นะครับหยอกหยอกเป็นการรับงานอะไรเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่ตัวของน้องเมย์ไปรับงานเองกันเพื่อนทีนี้ตัวของเสี่ยชัยก็เลยเกิดความไม่พอใจเวลาเรียกน้องเมย์ไปหานอกจากจะเจ็บจิ๋มยังต้องเจ็บตัวกันเพื่อนเนื่องจากว่าเสี่ยชัยเองไม่พอใจที่น้องเมย์ไปรับงานเขาก็เลยมีการประเคนหมัดเท้าเข่าศอกให้กับน้องเมย์อยู่เรื่อยๆตัวของน้องเมย์รู้สึกบอบช้ำรู้สึกเจ็บช้ำจากการกระทำของเสี่ยชัยเขาก็เลยอยากจะออกมาจากเสี่ยชัยกันเพื่อนพอมีตัวของธินกรเข้ามารับจบรับเจ็บตรงนี้น้องเมย์ก็เลยรู้สึกดีกันเพื่อนเหมือนว่าธินกรจะมา support ความรู้สึกเขาเขาก็เลยคบกับธินกรแล้วก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาให้ธินกรฟังธินกรก็เลยอยากไถ่ถอนตัวของน้องเมย์ออกจากเสี่ยชัยกันเพื่อนซึ่งตอนนั้นเองตัวของน้องเมย์ติดเงินเสี่ยชัยอยู่ สี่หมื่น บาทกันเพื่อนถ้าอยากจะปิดหนี้ตรงนี้ก็ต้องไปหาเสี่ยชัยประมาณสี่ครั้งกันเพื่อนหักกันไปครั้งละหมื่นให้เสี่ยชัยยกล้อให้เสี่ยชัยยกสุดตรงนี้เองหนี้อาจจะหมดได้แต่ตัวน้องเมย์ไม่อยากทำแบบนั้นแล้วกันเพื่อนไปหาทีไรก็เจ็บตัวเจ็บจิ๋มกลับมาน้องเมย์รู้สึกเข็ดหลาบกับพฤติกรรมของเสี่ยชัยเขาก็เลยพยายามหาเงินไปปิดหนี้ก็เลยปรึกษากับธินกรธินกรก็เลยรับจบบอกเอาแบบนี้แล้วกันตบจิ๋มเบาๆให้ไม่ใช่นะตบบ่าเบาๆบอกเดี๋ยวพี่จ่ายส่วนนี้ให้ตัวของธินกรก็เลยโอนเงินไปให้เสี่ยชัย สองหมื่น บาทเพื่อเป็นค่าไถ่น้องเมย์กันเพื่อนตอนแรกเองตัวของเสี่ยชัยก็เหมือนจะไม่มีอะไรเพราะระยะหลังมาเขาก็เลี้ยงน้องเมย์ไม่ไหวกันเพื่อนเรียกเงินครั้งละหมื่นเรียกเงินครั้งละแสนตัวเขาก็ช็อตเช่นเดียวกันเขาก็เลี้ยงไม่ไหว เขาก็เหมือนจะจบลงด้วยดีกันเพื่อนแต่เขาคิดไปคิดมามันเหมือนยามเกียรติกันเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นเขาเสียให้น้องเมย์เป็นหลักแสนกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของธินกรจ่าย สองหมื่น จะเอาน้องเมย์ไปครอบครองตัวของเสี่ยชัยก็เลยไม่ยอมกันเพื่อนหลังจากนั้นสองคนนี้ก็คือธินกรกับเสี่ยชัยก็เลยเปิดศึกชิงนางเปิดศึกชิงจิ๋มกันกันเพื่อนช่วงประมาณปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองคนนี้เกิดการประทะกันหลายชุดกันเพื่อนชุดแรกเลยนะครับเริ่มจากการต่อยตีกันแบบธรรมดากันเพื่อนมีการเผชิญหน้ากันตอนนั้นเองน้องเมย์ก็อยู่เจอกันในข้างถนนกันเพื่อนตรงนี้เองก็มีการสาดหมัดใส่กันต่างคนต่างตีกันแลกกันเป็นหมัดวิชามวยเมากันเพื่อนตรงนี้เองไม่ใช่หมัดเมาเนื่องจากว่าสองคนนี้ไม่เป็นมวยใส่กันอีลุงตุงนางอยู่ข้างถนนหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันกันเพื่อนแผลนั้นเองคือจุดเริ่มต้นกันเพื่อนเนื่องจากว่าเสี่ยชัยเองรู้สึกไม่พอใจแม้ว่าน้องเมย์จะจากเขาไปแต่ตัวของเขาถูกหยามเกียรติกันเพื่อนหลังจากนั้นเสี่ยชัยก็ส่งคนมาทำร้ายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ตัวของธินกรสัมผัสได้ว่าคนที่มาทำร้ายเขานั่นก็คือลูกน้องเสี่ยชัยกันเพื่อนมีด้วยกันประมาณ สามสี่ ครั้งที่ตัวของธินกรถูกคุกคามถูกทำร้ายกันเพื่อนช่วงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวของธินกรกับน้องเมย์นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีๆปรากฏว่าเจอเสี่ยชัยมาคุกคามมาข่มขู่กันเพื่อนทำท่าจะชักปืนแหล่ไม่ชักปืนแหล่ตัวของธินกรรู้สึกไม่ไหวเขาก็เลยวิ่งหนีตายกันเพื่อนสับตีนแตกแยกกันไปก่อนแล้วกันก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ไม่แดกมันแล้วกันเพื่อนตัวของธินกรวิ่งหนีไปพร้อมกับไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สน.สุทธิสารกันเพื่อนบอกว่าเขาถูกข่มขู่บอกว่าเขาถูกคุกคามกันเพื่อนหลังจากนั้นไม่นานนะในวันที่หนึ่งมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตัวของธินกรขี่รถมอเตอร์ไซค์กินลมชมวิวกันเพื่อนขี่อยู่แถวบ้านเขาขี่อยู่แถวคลองหลวงกันเพื่อนขี่รถไปเรื่อยๆปรากฏว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ขี่มาประกบเขากันเพื่อนแล้วก็ใช้เท้าถีบรถเขาลงข้างทางกันเพื่อนหัวสักกันเลยทีเดียวหัวทิ่มกันลงข้างทางตัวของธินกรได้รับบาดแผลอยู่พอสมควรกันเพื่อนตัวของธินกรสัมผัสได้ถึงหายนะทันทีกันเพื่อนต่อจากนี้ไปชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมเนื่องจากว่าตัวของเสี่ยชัยเขาไม่ยอมกันเพื่อนผ่านมาอีกไม่นานนะครับในวันที่เก้ากันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตัวของธินกรนั่งทำงานอยู่ในบ้านบริเวณหน้าบ้านกันเพื่อนบ้านเขาเป็นโรงกลึงเขาก็นั่งอยู่หน้าบ้านกันเพื่อนมีคนร้ายมาประมาณ สองสาม คนขี่รถวนไปวนมาเหมือนจะมาทำร้ายเขากันเพื่อนจังหวะนั้นเองคนร้ายปลีเข้ามาทำร้ายเขาเขาก็ไม่รอช้ากันเพื่อนตอนแรกนึกว่าจะแลกนึกว่าจะบวกแต่ที่ไหนได้สับตีนแตกใส่เกียร์หมาวิ่งเข้าไปแอบในบ้านเขาก็เลยรอดพ้นจากการถูกทำร้ายกันเพื่อนแผลนั้นเองตัวของธินกรไม่ได้รับบาดเจ็บกันเพื่อนจนกระทั่งวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันเพื่อนผ่านมาเป็นปีตัวของธินกรคิดว่าเรื่องราวนี้จะจบลงได้ด้วยดีคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่มันไม่ใช่แบบนั้นกันเพื่อนเสี่ยชัยเองมาหาเขาถึงบ้านมีการเอาปืนมาข่มขู่เขาเพื่อนชักปืนออกจะยิงเขาแลไม่ยิงเขาแลตัวของธินกรเขาแอบอยู่ในบ้านกันเพื่อนมองดูเสี่ยชัยแบบห่างๆอย่างห่วงๆไม่ได้ออกมาแลกแต่ประการใด เสี่ยชัยประกาศลั่นว่ามึงสะกดคำว่าตายเป็นหรือไม่กันเพื่อนเสี่ยชัยออกแนวข่มขู่เสี่ยชัยออกแนวเบ่งกันเพื่อนบอกว่าถ้ามึงไม่อยากตายมึงอย่ามากลางมึงอย่ามาเก๋าตัวของทินกรได้แต่นั่งสั่นอยู่ในบ้านกันเพื่อนเขาเองรู้สึกว่าถูกคุกคามอย่างหนักกันเพื่อนตรงนี้เองก็มีการไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.คลองหลวงเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเขาแจ้งความทั้งหมดกันเพื่อนแต่เรื่องราวมันไม่คืบเรื่องราวมันไม่ทำงานตำรวจนิ่งๆกันเพื่อนหลังจากนั้นผ่านมาประมาณหนึ่งปีกันเพื่อนเหตุการณ์หายนะครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้นกับทินกรในวันที่ห้าสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมากันเพื่อนตัวของทินกรใช้ชีวิตผ่านมาเป็นปีตรงนี้เองเขาไม่คิดว่าเรื่องราวจะเกิดขึ้นกับเขาจู่ๆก็มีคนมาประมาณ สามสี่ คนกันเพื่อนมากลางวันแสกๆมาหาเขาที่ทำงานหลังจากนั้นก็ประเคนหมัดเท้าเข่าศอกให้กับเขากันเพื่อนแผลนี้เองทินกรวิ่งหนีไม่ทันกันเพื่อนรับตีนแบบล้วนๆรับหมัดแบบเต็มๆกันเพื่อนเขาเองร้องโอดครวญอยู่บริเวณหน้าบ้านโอ้ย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 ตรงนี้เองไม่มีชาวบ้านมายุ่งกันเพื่อนเนื่องจากว่าชาวบ้านก็กลัวตายเช่นเดียวกันตัวของทินกรถูกกระทืบแทบสลบกันเพื่อนเรียกว่าสลบคาตีนเลยก็ว่าได้ตัวของคนร้ายมีการถ่ายรูปกันเพื่อนมีการถ่ายคลิปไว้ไม่รู้เอาไปส่งงานใครหรือเปล่าหลังจากกระทืบทินกรจนหนำใจหลังจากนั้นคนร้ายก็หนีไปกันเพื่อนแผลนี้เองตัวของทินกรต้องเข้าไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกันเพื่อนเลือดข้างในสมองกันเลยทีเดียวแผลสาหัสแผลสากันตัวของทินกรรักษาตัวอยู่หลายวันกันเพื่อนแล้วเขาก็นั่งคิดทบทวนแล้วทบทวนอีกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขาเกิดจากอะไรเขาก็เลยได้ข้อสรุปว่าเกิดขึ้นจากน้องเมย์และเสี่ยชัยกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของทินกรก็เลยตัดสินใจมาร้องเรียนกับเพจสายไหมสามถุงร้อยเจ้าเก่าอยุธยาให้ไม่ใช่นะหยอกหยอกเพจสายไหมต้องรอดกันเพื่อนของคุณเอกภพเหลืองประเสริฐตรงนี้เองเพจสายไหมต้องรอดก็เลยรับจบรับเจ็บให้ตัวของทินกรมาร้องเรียนในวันที่สิบสองสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันเพื่อนเพื่อขอความเป็นธรรมเพื่อเรียกร้องสื่อกันเพื่อนหลังจากนั้นนะเรื่องราวนี้ก็ถูกตีแผ่มาในสื่อต่างๆตัวของทินกรเดินทางไปออกรายการหลายรายการกันเพื่อนแต่มันมีจังหวะหักมุมมันมีจังหวะโบ๊ะบ้าอยู่นิดหน่อยกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของเสี่ยชัยเองเขาก็ไม่ได้ปิดหน้าปิดตาหรือว่าหลบหนีแต่ประการใดเขาก็ชี้แจงในมุมของเขากันเพื่อนแม้ว่าตัวของทินกรจะรู้สึกว่าตัวเสี่ยชัยนี่แหละเป็นคนบงการเอาคนมาทำร้ายเขาแต่ตัวของเสี่ยชัยเขาอ้างแบบนี้กันเพื่อนตัวของเสี่ยชัยเขาออกมาบอกว่าตัวของทินกรกับเขาไม่มีอะไรกันกันเพื่อนเหมือนจะจบกันไปประมาณปีสองปีแล้วกันเพื่อนเหตุการณ์ที่ตัวของทินกรถูกทำร้ายอาจจะเป็นผัวใหม่ของน้องเมย์หรือเปล่ากันเพื่อนเนื่องจากว่าน้องเมย์เขาคบหลายคนมีเสี่ยเลี้ยงหลายเจ้ากันเพื่อนอาจจะเป็นหนึ่งในเสี่ยเลี้ยงของน้องเมย์ที่มาทำร้ายตัวของทินกรก็เป็นไปได้กันเพื่อนดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทินกรจึงไม่เกี่ยวกับเขากันเพื่อนก่อนหน้านั้นเขามีการคุกคามทินกรจริงเนื่องจากว่าไม่พอใจที่น้องเมย์ไปอยู่กับทินกรแต่ระยะหลังมาเขาไม่ได้ทำแล้วกันเพื่อนนี่ก็คือคำชี้แจงของเสี่ยชัยกันเพื่อนบทสรุปสุดท้ายจะเป็นยังไงอันนี้ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้เองน้องเมย์ติดต่อไม่ได้กันเพื่อนเลิกลากับทินกรเลิกลากับเสี่ยชัยไป ตัวของน้องเมย์ไปไหนไม่มีใครรู้กันเพื่อนเหตุผลที่น้องเมย์เลิกกับธินกรเนื่องจากว่าเขาทนเห็นธินกรเจ็บไม่ได้กันเพื่อนถ้าหากยังคบกับเขาอยู่อาจจะโดนทำร้ายเรื่อยๆเขาก็เลยตัดสินใจเลิกกับธินกรไปซะเลยกันเพื่อนตอนนี้เองน้องเมย์ไปคบกับใครถูกใครเลี้ยงอยู่อันนี้ไม่มีใครรู้แต่ตัวของธินกรกับเสี่ยชัยตรงนี้มีปัญหากันกันเพื่อนบทสรุปสุดท้ายจะเป็นยังไงจะจบแบบไหนอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะต่างคนต่างมีเหตุผลเพราะต่างคนต่างพูดในมุมของตัวเองกันเพื่อนตัวของน้องเมย์ลอยลำส่วนตัวของธินกรกับเสี่ยชัยมีคดีกันอยู่กันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวของศึกชิงนางศึกชิงจิ๋มครั้งนี้กันเพื่อนธินกรเองไม่ได้อะไรนอกจากความเจ็บตัวและเจ็บใจส่วนเสี่ยชัยเองนอกจากจะเจ็บใจก็ยังเสียเงินอีกต่างหากกันเพื่อนเราไม่ได้อะไรมากมายจากเรื่องนี้ได้เพียงข้อคิดสะกิดเตือนใจนิดหน่อยจิ๋มของสาว พี อาร์ นอกจากจะกินกล้วยเขายังกินเงินอีกต่างหากกันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม